เราจะสั่งข้าวจากร้านเดียวกันทุกแอปเลย และดูว่าแอปไหนจะส่งอาหารมาที่บ้านของเราเร็วที่สุด สวัสดีครับ ผมมายเมทเนทนะครับ วันนี้ในการกักตัวที่บ้านเราหิวมาก และเราก็ออกไปกินที่ร้านอาหารต่างๆ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะสั่งข้าวมากิน แต่ปัญหาคือมันมีแอปเยอะมาก Messenger ที่สั่งข้าวได้ แต่เราอยากรู้ว่าแอปไหนเร็วที่สุด เพราะว่ามันมีมันมีอะไรบ้าง มันมี Grab lineman foodpanda มี Get แล้วก็แล้วแต่ร้านบางร้านก็มีที่ส่งของเขาเอง เช่น Mac กับ เค เอฟ ซี ก็มีแอปของเขาที่เขาส่งของเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงานเราหิวแล้ว เราจะสั่งข้าวจากร้านเดียวกันทุกแอปเลย และดูว่าแอปไหนจะส่งอาหารมาที่บ้านของเราเร็วที่สุด ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และสำคัญอย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะครับ <laughs> เราจะเลือกร้านไหนหิวไหมหิวไหม
มาเลยเนี่ย
อ่าก๊อฟก๊อฟเพียวบอยเอ็ม
จะอยากสั่งจะแย่แล้วตอนเนี้ย
มา
ทุกคนนาย
มาเลย
ได้ครับมา
เราต้องเลือกร้านอาหารที่เราจะสั่งก่อน ใครอยากกินอะไรบ้างก็ที่ผมคิดตั้งแต่แรกก็คือแอบน่าจะมีแม็กกับ เค เอฟ ซี
เออ อาหารพื้นฐาน
อาหารประจำของช่องนี้
เดี๋ยวนะ แต่ ผมขอพัก เค เอฟ ซี ได้ไหม เค เอฟ ซี เรากินกันทุกคลิปเลย
ทุกคลิปได้อ่ะเอาแม็กไหม
ทุกคลิปเรานี่เป็นแม็ก
ได้
แมคโดนัลล์ก็ได้
แม็กได้ไหม
เออแม็กก็ได้แต่แม็กแม็ก
เดี๋ยวอ่ะโอเคแม็กเดี๋ยวต้องถามใครมี
มามา
Grab ใครมี Grab
ผมมีผมมีแอปแก๊ป
อ่ะโอเคชาร์ปใช้ Grab
ครับผม
อย่าเพิ่งสั่งนะ
อ่า
เอ็มมีมี
มี lineman ครับ
มี Line Man ก๊อฟมีอะไรไหมอ่ะก๊อฟจะสั่งจากหน้าเว็บ Mac ก็ได้
อ๋อมีอะไรอีกอ่ะ
โอเค นายจะสั่งจาก foodpanda Boy
โพสต์เรียกวินมอไซค์หน้าบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เหรอ
มาอะไรบอยนั่งรอดูเลย
โอเค โอเค
เอาที่พี่บอยขี่ไปซื้อขี่
และ
ยีไปซื้อ
มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
บอยเอาแอป Get
get ใช่ไหมโอเค
Get ใช่ Get ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะสั่งอาหารจากแม็กห้าทางเลยนะครับแล้วเราจะสั่งเมนูเดียวกัน
ว้าว
โอเค
ได้
โอเค
อ่าเอาอะไรดีใคร
เบอร์เกอร์ไก่จักรพรรดิ
เบอร์เกอร์ไก่อะไร
ไก่จักรพรรดิชุดละร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ่าเบอร์เกอร์ไก่ จากอะไรวะ
จักรพรรดิ
จะกระแหลม
จากจากอะไรวะ
จักรแล
จักรพรรดิเบอร์เกอร์ไก่จักรพรรดิ
เอาเป็นชุด McSpicy Chicken ไหม
McSpicy Chicken มีไหม
อ๋อมีมีมีของผมมี
มี
นี่
กอล์ฟมีไหม
หาอยู่
หน้าเว็บยังไงหน้าเว็บต้องมี foodpanda มีไหม
น่าจะมีครับมีมี
แล้ว Get มีไหม
get ไม่มีแม็กอะ
เฮ้ย จริงดิ
get ไม่มีแม็ก
มี เค เอฟ ซี ไหม
เค เอฟ ซี ก็ไม่มี
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น Get ก็แพ้ตั้งแต่แรกไม่มีแม็กมันมีร้านอาหารเยอะมี Burger King Swensen's Pizza Company มีแต่ไม่มีแม็กก็
ไม่มีแม็ก ไม่มี เค เอฟ ซี
แพ้ Get ก็แพ้ตั้งแต่แรก โอเคถ้าอย่างนั้นเหลือ
อดเลย
บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ในระยะ
หนึ่งสอง
get ของเขาไงบางทีเราเออเราอาจจะไม่ได้อยู่ในระยะของเขา
อ่า อาจจะมีแต่ก็
หาไม่เจอตอนเนี้ย
ใช่หาไม่เจอ
เออ เราไม่ได้
โอเคมี McSpicy Chicken เท่าไหร่
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท เป็นชุดใช่ไหม
ของผมร้อยเจ็ดสิบห้า
เฮ้ยแอป
เป็นชุดใช่ไหม
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เป็นชุดใช่ไหม
ชุดชุดใช่ไหมใช่ชุด
เบอร์เกอร์ไก่เนี่ย
เจอร้อยห้าสิบห้า
อ่ะโอเคแล้วแล้ว foodpanda เท่าไหร่โอเค
ร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบห้า
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็คือถูกที่สุดคือ
เว็บไซต์โดยตรง
เว็บไซต์โดยตรงอ่ะอันนั้นพอเข้าใจเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้าบาท
โอเคแล้วต่อหนึ่งร้อยหกสิบห้ามีชาร์ป
อ่าร้อย
เอาผมด้วย
ได้
ห้าแอป Grab
Grab ก็หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า
Grab Food
อันนี้ก็ร้อยหกห้าครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้า Food Panda
ฟู้ดแพนด้า
อ่า
แล้ว
ของเอ็ม lineman ร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะ
ยังไม่รวมค่าส่ง
อ่า
เอออันนี้
มาทุกคนกดแล้วดูว่าค่าส่งเท่าไหร่อย่าเพิ่งกดสั่งแต่เลือกเมนูเดียวกันเลือกที่อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างและเราทุกคนจะกดสั่งพร้อมกันเพราะว่าถ้าคนหนึ่งสั่งก่อนก็มันไม่แฟร์ก็ทุกคนเลือกที่พร้อมกันทุกสิ่ง
โอเค
โอเค
ทุกอย่างค่าส่งของแต่ละแอปเท่าไหร่เริ่มกับ Grab ก่อน
ค่าส่งของ Grab นะครับยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อืม
ยี่สิบบาทเลยเหรอ
กลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทตอนนี้
อ่าค่าส่งของ lineman เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบหกบาท
อัน
เกือบ
โอ้
นี้แค่ค่า
เท่า
เท่าเบอร์เกอร์
ส่ง
เกือบเท่าค่าเบอร์เกอร์แล้ว
เลยอ่ะ
เฮ้ยดูผิดหรือเปล่าเขาอันนี้รวมค่าของกับค่านั่นหรือเปล่า
จริงๆ เห็นไหม
มันสองแล้ว
โอ้
เก้ากิโลเมตรร้อยสามสิบหกก็แพงนะ
เก้ากิโล
ใช่จากจากร้านมาที่นี่เก้ากิโล
เออใช่ จะบอกว่ามันเป็นร้านที่ใกล้ที่สุดแล้ว
มันเลือกแม็กใกล้ที่สุด
ใช่ไหม
คือแอปพลิเคชันมันเลือกให้เองเลย
อ่า
ใช่
ใช่โอเคก็ตามนั่นแหละร้อยสามสิบหกก็คือยี่สิบบาทร้อยสามสิบหกออนไลน์เท่าไหร่
สี่สิบบาทครับค่าส่ง
สี่สิบบาทอุ้ย
มาตรฐาน
กลางๆเลยนะ
มานะ
โอเคละอ่าแอปสุดท้าย
ส่งฟรีครับ
เอ้
เฮ้
เอ้ย
ย
ย
ไงสุดยอดไหมใช่
จริงดิ
นี่ไงส่งฟรี
เฮ้ย foodpanda ส่งฟรีหรือคุณใช้บ่อยคุณคุณมีสิทธิ์อะไรพิเศษไหม
คุณจะใช้ครั้งแรกหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ทั้งหมด
ใช่อ๋อใช้ครั้งแรกส่งฟรี
อ้าวใช้ครั้งแรกส่งฟรี
ใช่
เอาก็ดีดีดี
อ้าวอ้าว แต่ผมอยากรู้จริงๆถ้าคุณสั่งซื้อมันเท่าไหร่เอาเอานี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะสั่งทุกอย่างแล้วเราจะทำเหมือนว่าจะสั่งเพิ่มและแค่ดูราคาแต่ไม่ต้องสั่งจริง
อีกครั้ง
ใช่ โอเค
อ่า
อ่าแต่รอบแรกก็สั่งฟรี
อ่า
ดีดีดี
โอเคทุกคนพร้อมไหมเตรียมตัวกดพร้อม
โอเค
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
สาม สอง สามสอง
จริง
สามสองหนึ่งกดเลย
ปั๊บไป
ไป
หมดแล้ว
place order
โอเคดูว่าแอปไหนมันจะโทรกลับยืนยันแอปไหนก็มันจะอะไรยังไง
ไป
เอ้ยนี่ผมได้หมายเลขการสั่งเรียบร้อย
โอเค ได้แล้วอันนี้กำลังหาคนขับใช่ไหม
ก็ลองหาคนขับ
ใช่กำลัง process
อันนี้หาคนขับ
ใช่
คนขับมาคนขับไฟ
ไหม
กำลังมานะครับของผม
finding finding เนลิ่ง
อ่า foodpanda มีแล้ว
อ่ะผมหาเจอแล้ว
ได้แล้ว
ผมได้คนขับแล้ว
finding ยังไม่เจอ
ไลน์ lineman มาแล้วเหลือแค่ Grab
ยังไม่เจอยัง finding ที่จริงตรงนั้นคนเยอะมากแต่มันเที่ยงไง
อ่า
เราสั่งตอนเที่ยงไง
ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่อาจจะมีผล
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ผลมากช้าหรือน้อยก็คือในละแวกบ้านเรามีคนขับเยอะหรือน้อยความเป็นจริงการทดสอบแบบนี้มันควรจะมีทุกคนหน้าร้านไปเลยพร้อมแต่นี้ก็
อืม
ซูมเอาวันนี้เป็นยังไงเพราะถ้าเราทดสอบแบบนี้พรุ่งนี้ก็มันอาจจะผลที่ออกมาอาจจะ
ไปของผมมาแล้ว
อาจจะไม่เหมือนเดิม
ของผม
เฮ้ยคนโทรมาแล้ว
ของผมมาแล้วมาแล้วแล้วสวัสดีครับใช่ครับสั่งแมคโดนัลด์ไปครับ
ของพี่เนี่ยเขาบอกว่าคำสั่งยืนยันหรือยังครับโอเคพี่บอกโอเคครับยืนยันเขา message มาครับจาก Grab โอเคครับ เรียบร้อย
โอเคก็คือสิ่งเดียวที่เหลือคือรอให้อาหารมาทุกคนหิวอยากกินละ แล้วก็ขณะที่เรารอทุกคนที่บ้านนะอย่าลืมสมัครสมาชิกด้วย มีสองคนที่ Messenger มาแล้วเราดูว่าอันไหนมาก่อน สวัสดีครับ อันนั้นคือ Grab คือของใคร หรือนั่นคือ Food Panda เฮ้ย
Honda Wave ใช่ไหมอ่าของผมอ่าของผม
เฮ้ย มาจาก Grab เองเลย
ชยางกูลใช่ไหมครับอ่าครับผมนี่
ขอบคุณครับ เฮ้ย Grab มาแรก
ร้อยแปดห้า
ขอบคุณครับ
ครับอ่าผมมาที่หนึ่งผมชนะ
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวเรานับเวลา
ได้กินกากาย
เดี๋ยวผมจะเริ่มนับเวลาต่อไปนี้ กี่วินาทีกี่นาทีก่อนที่อื่นจะมาด้วย
โอเค
โอเคเริ่มแล้ว
โอ้ผมมา
ชามเข้าไปก่อน เฮ้ย Food Panda ใช่ไหมครับ Food Panda อันนั้นของนาย
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ช้ากว่า Grab เพียงแค่สองนาทีครึ่งแค่นั้นเองก็นับได้ว่าพอๆกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับ
โดนยามหลักกักตัวไว้รอพอค่ะ
เฮ้ย แสดงว่าน่าจะเร็วเท่า Grab เลยนะ
ใช่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ขอบคุณคร
โอเคโอนได้ไหมคัรับ
บ
ได้ค่ะ
โอเค
โดนยามกักตัวไว้เราอะ
อ่า เดี๋ยวเปิด
นั่นก็ชนะแล้ว
โดนยามกักตัวประมาณห้านาทีค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
นั่นผมชนะเลยนะ
ก็เมื่อกี้ Grab ส่งมาเร็วกว่าสองนาทีครึ่ง แต่โดนรอพากาก็
ตัวห้าที
เรานับว่า Panda กับ Grab
ก็สูสีกัน
พอพอพอกันเลย Food Panda มาแล้ว
ใช่ครับ
และเราก็สั่งเพิ่มเพื่อดูว่าค่าส่งเท่าไหร่ แล้วเท่าไหร่นาย
ไม่เสียค่าส่งอีกครับ
เอ้
โอ้ยโคตรดี
ย ยอด
ใช่
อยากรู้ Food Panda มันแบบนี้ตลอดหรือแค่ช่วงนี้ก็ไม่รู้แต่ที่เราเจอวันนี้ก็คือ
สองรอบแล้วส่งฟรี
ส่งฟรี
ใช่
สุดยอดครับ
แล้ว lineman เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
โอเค
lineman ผมเนี่ย lineman ผมไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยล่าสุดโทรมาบอกอยู่หน้าหมู่บ้าน
หมู่บ้านไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าหมู่บ้านไหนเนี่ย
อ้าวมันมีโทรมาเหรอ
ใช่เขาถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ผมก็บอกบ้านเลขที่ไปแต่ไม่รู้ว่าเขามาถูกหมู่บ้าน
อ้าว
แต่พี่ได้ยินเสียงเขาคีย์คอมพิวเตอร์ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยนะ
ก็รอดูรอดู
ไม่ LINE MAN หรือ Grab หรือ foodpanda อะไรอ่ะก็ไม่รู้แต่ผมสั่งจากแมคโดนัลล์โดยตรงเนี่ย
เออ มันยังไม่มา
ยังไม่ยังไม่มีไม่มีหือไม่มีอือเลยเลยอ่ะเนี่ย
รอดู
เออ
ต่อไปมาแล้วนะครับ นี่คือ
สวัสดีครับ
นี่คืออะไร Line Man ใช่ไหม
lineman ใช่ไหมครับ
มาแล้วเว้ย
Line Man ที่ส่งด้วย Lalamove ก็คือสามอันมาแล้ว Grab Food Panda Line Man ส่งด้วย Lalamove และอันสุดท้ายเราเหลือแค่ของ Mac โดยตรง <laughs> ทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้มันมี Messenger เยอะเขาอาจจะอาจจะยุ่งอยู่ โอ้โห
โอ้โหล็อกรอบ
โคตรแสบเลยนะครับ โคตรแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายทีหลัง
ใช่เราอธิบายที่หลังเดี๋ยวรับรับอาหารก่อน เฮ้ยก็ก็ก็มาอธิบาย เมื่อกี้มีสองคนมาพร้อมกัน Food Panda ที่มาเราสั่งหลัง รอบแรกกี่นาทียี่สิบห้านาทีมั้ง
เกือบครึ่งชั่วโมงได้อะ
ใช่ นี่คือ เราสั่งที่หลัง ยี่สิบ นาทีแล้วมันมานอกรอบเลย แล้วมันตลกเพราะ Mac Mac ของ Mac ก็ใช้ Grab ส่ง เดี๋ยวเราเข้าไปสรุปเวลาทั้งหมดดีกว่า <laughs> มา เรามาสรุปผลของวันนี้นะครับ ฝั่งนี้คือราคาค่าส่ง ฝั่งนี้ก็คือเวลา อันดับที่หนึ่งผู้ชนะเราถือว่าเป็น Food Panda นะครับ เพราะว่ามันส่งเร็วเท่ากับ Grab นะครับ เร็วพอๆกัน แต่ไม่มีค่าส่ง ฉะนั้น Food Panda ได้ที่หนึ่ง อันดับที่สองก็คือ Grab ค่าส่ง ยี่สิบ บาท แล้วก็ส่งเร็วเท่ากับ foodpanda ประมาณครึ่งชั่วโมง ต่อไปส่งมา สามสิบห้า นาที แต่ค่าส่งโคตรแพงคือ lineman นะครับ คือเยอะ และสุดท้ายใช้โคตรนานคือสั่งจากเว็บไซต์ Mac เอง หนึ่ง ชั่วโมง ค่าส่ง สี่สิบ บาท ก็คือคุณเลือกเอาเองว่าคุณชอบแบบไหน คือบางคนอาจจะชอบ เดี๋ยวไว้ไว้เริ่มเริ่มเริ่มและอันสุดท้ายสำหรับทดสอบวันนี้ get นะครับ get ก็ คืออยู่นี้ เพราะว่ามันไม่มี Mac มันไม่ได้หมายความว่าแอปมันไม่ดี มันแค่ไม่มีร้านนั้น เพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาเองอันไหนดีที่สุด แต่สำหรับตัวผมเองนะ ถ้าผมสั่ง Mac ที่ออฟฟิศนี้ ผมก็ใช้ foodpanda แต่ถ้ามันเป็นร้านอื่นอาจจะใช้แอปอื่น ก็คุณรู้แล้วคุณก็ลองไปใช้ที่บ้านนะครับ แต่ว่าทุกอย่างที่เราทดสอบวันนี้มันอยู่ที่พื้นที่ให้บริการ เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ที่อื่น และ lineman อาจจะราคาเท่ากับ Panda เอ่อ foodpanda กับ Grab มันแล้วแต่ระยะบ้านคุณถึงที่ของร้านอาหาร แต่ก็แล้วแต่ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และอย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับ และทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยในช่วงนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ
แป๊บนึงได้ไหมนิดนึงได้ไหม
อะไรครับ
ถ้าแมคโดนัลล์ดูอยู่ก็อยากจะสปอนเซอร์สนับสนุนอะไรก็ได้นะ
เออ เราพูดถึง Mac กับ เค เอฟ ซี ในแทบทุกคลิปเลยนะครับ ถ้า Mac ดูอยู่ หรือ foodpanda หรือ Grab หรือ lineman หรือใครก็ได้อยากมาเป็นสปอนเซอร์มาติดต่อได้นะ ช่วงนี้หาสปอนเซอร์ยาก
ไม่หรือหรือถ้าเขายังไม่ได้ดูใช่ไหมคนดูอยู่อ่ะก็แท็กชื่อให้เขาก็ได้ส่งคลิปไปให้เขาดูเลย
เออ ใช่ใช่ใช่โอเค เจอกัน สวัสดีครับ